สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์อดิรุธอาทิตยพงศ์นะครับ ก็แนะนำตัวกันก่อน ผมจบมาจากคณะสถาปัตย์จุฬานะครับ ปัจจุบันเป็น CEO and Founder ของสถาบัน UX UI Studio นะครับ แล้วก็เป็น Product Manager แล้วก็ background ก่อนหน้านี้ผมเป็น Product Manager แล้วก็เคยเป็น Head of UX UI Designer มาก่อนนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ ในคอร์สนี้ก็เป็นเนื้อหาของโปรแกรม Figma นะครับ มาดูกันว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้าง ก็สำหรับเนื้อหาคอร์สนี้นะครับ เราก็จะเรียนตั้งแต่part ของการ research เบื้องต้นนะครับ ก็คือการที่เราเข้าใจโจทย์ก่อน การทำ Empathize และการ Define นะครับจนไปถึงการที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์โจทย์ทำตัวของ wireframe นะครับตั้งแต่ Lofi wireframe ไปยังจนถึง Hi-Fi wireframe นะครับแล้วก็เมื่อเราได้ Hi-Fi wireframe มาแล้วเนี่ยเราก็จะแปลง Hi-Fi wireframe จากตัว desktop เป็น mobile นะครับหรือว่าเรื่องของการทำ responsive นั่นเองนะครับสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนคอร์สนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใจได้ตั้งแต่การที่เราเริ่มได้รับ assignment มา หรือว่ารับโจทย์มานะครับเราจะวิเคราะห์โจทย์นั้นอย่างไรนะครับเราจะ empathize อย่างไร define อย่างไร และเราจะเริ่มทำตัว wireframe ยังไงได้บ้างนะครับหลังจากที่เราทำ wireframe มาแล้ว เราจะเข้าใจหลักการของการทำ responsive design นะครับ design ยังไงให้รองรับทั้งหน้าจอที่เป็น desktop หน้าจอ mobile ขนาดเล็กนะครับก็จะมาเรียนกันในวันนี้ คอร์สนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับคอร์สนี้ผู้เรียนควรมีพื้นฐาน Figma ในระดับ Basic หรือว่าระดับพื้นฐานก่อนนะครับก็สำหรับคอร์สนี้เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจในสายงาน UX UI นะครับแล้วก็บุคคลทั่วไปที่ต้องการที่จะย้ายสายงานมาทำงานในสายงาน UX UI นะครับหรือว่าผู้ที่เป็น Junior หรือว่าผู้ที่ใช้งาน Figma เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ยังอยู่ในระดับ Basic อยู่ต้องการที่จะ up skill ไประดับ Intermediate หรือว่าระดับ Advanced นะครับเพื่อต่อยอดในสายงานในการทำงานนะครับและสุดท้ายก็คือเหมาะสำหรับ PO หรือ PM หรือว่า Developer ที่ต้องการเข้าใจ process ในการดีไซน์ UX UI นะครับหรือว่าสามารถที่จะส่งต่อเข้าใจงานของงาน UX UI ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาพบกับเนื้อหาในคอร์สนี้กันเลย